มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็จะมาตำแจ่วเห็ดตะไคร้เด้อค่ะเด้อ เอาไปกินหน้างานจ้ะพี่น้อง ตอนเช้าเวลาก็เร่งรีบแหน่จักหน่อยเด้อจ้ะเด้อ แต่ว่าเฮ็ดไปแต่คืนนี่พู้นล่ะจ้ะ เตรียมเครื่องเตรียมของไว้ มื้อนี้ตอนเช้าก็สิมาตำนะจ้ะเนาะ ถ้าตำเลยมันสิบูดแหม ก็เลยมาตำตอนเช้าจ้ะ ตำเครื่องตำของเข้าไป อันนี้ก็สิตำยากแหน่เด้อจ้ะเด้อ เพราะว่าเฮามันอันนั้นแหม คั่วไว้แต่คืนนี่แหม ก็เลยสิยากแหน่พี่น้อง เอาเห็ดลงไปจ้า ตำ ตำ ยวกยวก ให้มันม่นๆ อาจจะตำยากแหน่พี่น้อง ใช้เวลาแหน่จักหน่อยนี่ ก็จะมีทอดไข่นำเด้อจ้า มื้อนี้จ้า ทอดไข่ตำแจ่วเห็ดนี่แหละจ้า กินง่ายๆ ยามเช้าแหมพี่น้อง เวลาเร่งด่วนเนาะ ฟ้าวก็ฟ้าวเว้ย ขนาดตื่นเช้าแล้วเด้พี่น้อง นี่ก็ยัง โอ้ย เร่งเวลาเอาว่าซั่น เพื่อสิได้กินพี่น้อง แต่ละอันแต่ละอย่าง เพื่อสิได้มาเป็นแจ่วเห็ดนี่บ่ได้แม่นเรื่องง่ายอยู่เด้อ ต้มพี่น้อง เห็ดก็บ่ได้ย่างดอก ต้มเอาใส่น้ำปลาร้าจักหน่อยให้มันแห้งๆ นะพี่น้อง แล้วก็เอามาตำใส่เครื่องใส่ของตามใจเฮามักแหละจ้า ผงนัว น้ำปลาลงปลาร้านี่ล่ะ ใส่แบบพอดีรสจัดจ้านพี่น้องเอ้ย นัวๆ หอมๆ พี่น้อง เห็ดเอามาแต่พุ้นละ เพชรบุรีพุ้น ตั้งแต่พุ้นละ แช่แข็งไว้พี่น้อง กำลังสิเอามากิน เพราะมันหลายๆ เด้ เพิ่นเอามาให้ค่ะ ก็ได้เลยมาเฮ็ดกันตอนนี้ละจ้า นี่ นมหน้าได้ซิมเนาะจ้ะเนาะ บัดนี้เนาะ ซิมได้ที่แล้วก็ใส่เครื่องหอมลงไปจ้า หัวหอมซอยไว้เรียบร้อยนะจ๊ะ พี่น้องกินยามนี้แซ่บๆ เด้อพี่น้อง อยู่กรุงเทพฯ ก็ได้กินคือเก่าล่ะจ้า แถวนี้เพิ่นคนอีสานเฮาเด้ เอามาขายหลายๆ พี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ เป็นตากินบ่ น่ากินเนาะ แซ่บๆ จ้า แล้วก็ตักใส่กระปุก เตรียมไปหน้างานเนาะจ้ะเนาะ นี่ น่ากิน น่ากินมากๆ เด้อพี่น้องเอ้ย สีสันแซ่บบักคักพี่น้อง หวานหวานเด้อน่ะ หวานเครื่องหอมแหม หอมกระเทียมแหม พากไปนำก็น้ำลายแตกไปนำพี่น้อง บ่ได้กินนานแล้วเด้ แซ่บแซ่บว่าซั่น นี่ น่ากินบ่พี่น้อง มาขั้นตอนทอดไข่จ้า ทีนี้จ้ะ ทอดไข่ก็ง่ายๆ นะจ๊ะเนาะ ใส่หอมจ้า เพราะมักใส่หอมหลายๆ พี่น้อง มันสิหอมเด้ บ่ค่อยใส่กระเทียมดอกจ้า แต่ว่าสิใส่หอมเอาจ้า เจียวไข่แป๊บเดียวดอก เจียวไข่นะ ได้ที่เรียบร้อยง่ายๆ เตรียมตัวไปเฮ็ดงานกันจ้า นี่แหละชีวิตประจำวันนัดทุกมื้อพี่น้องเอ้ย ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับอันนี้คลิปเด้อจ้าเด้อ มีอะไรติเตือนกันได้เด้อจ้าเด้อ ปรับปรุงได้จ้า อันนี้เรียบร้อย ใส่กระปุก ไปทำงานได้จ้า มาฮอดก็กินจักหน่อยพี่น้อง นี่แซ่บๆ เป็นคำบักใหญ่เด้อจ้า มาเด้อจ้า ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์เบิ่ง